แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ตามต่อห้าน้อยมัดรวมสามน้อยหลุดท่านผู้ชม แต่ว่าไปเข่าเล่าวอยู่ดิท่านผู้ชมเมื่อวานนี้มีแม่ เอฟ ซี นำไปแทงเล่าวบ่ท่านผู้ชม เข้ารอบกาชาดเจ็ดห้าห้าเจ็ด ตัวเน้นเจาะความท่านผู้ชม แล้วก็ไปออกลาวพัฒนานำ เด่นห้ากับหกวิ่งหกรูดหกบอมมาเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นเข้าไปที่เด่นหารอบกาชาด สามน้อยหลุดเด้อท่านผู้ชมถือว่าหลุด มื้อนี้หนูน้อยอยากให้พ่อแม่พี่น้องหยุดเบิ่งก่อน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวขอนอกเรื่องจากหน่อยเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ มีท่านใดหมานลาวพัฒนาบ่ท่านผู้ชม หนูน้อยหมานลาวพัฒนาท่านผู้ชม ป้าท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ได้ลาวพัฒนา หลายคนหลายท่าน ท่านใดที่ โอนเงินรวมทำบุญกับพอสั่งไฟเนาะค่ะเนาะพอสั่งไฟสามตัวแตกสองตัวแตกเด้งบนล่างดิท่านผู้ชมมี พอ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี โอนเงินมา ส่งสลิปมาให้หนูหน่อยทางกลุ่มไลน์ หนูหน่อย ส่งไปให้พอแล้วเด้อค่ะเด้อ พ่อขอขอบคุณ กับทุกทุกท่านนะคะเด้อที่โอนค่าน้ำชากาแฟค่าสมุดปากกาให้พ่อ พ่อบอกว่าพ่อสิเอาไปทำบุญ ทั้งหมดเลยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าตอนนี้พ่อ สร้างกำแพงโบสถ์อยู่ท่านผู้ชม เมื่อเช้าคุยกับพ่ออยู่ท่านผู้ชมสร้างกำแพงโบสถ์ เสร็จไปแล้ว กำลังสร้างอีหยังบุท่านผู้ชมตอนนี้หนูน้อยลืมเดี๋ยวถามใหม่เด้อค่ะเด้อหนูน้อยเป็นคนขี้ลืมไวไหมท่านผู้ชม ขอขอบคุณกับพ่อแม่ เอฟ ซี ที่โอนเงินมาให้ ทางพอทางไฟเนาะค่ะเนาะแล้วก็หนูน้อยขอขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ที่โอนค่าน้ำชากาแฟค่าสมุดปากกา มาให้ทางหนูน้อยนำเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้หนูน้อยรูดแปดท่านผู้ชมหนูน้อยลืนความพอ ลาวพัฒนาพอยังบอกว่ารูดเจ็ดหนูน้อยว่ามันสิไปเจ็ดจังใด เลขหนูน้อยมันชนกันที่แปด หนูน้อยก็เอาแปดไหมท่านผู้ชม มาที่นี่ได้ตัวใด หนูน้อยได้เลขสามตัว ตรงๆท่านผู้ชมลาวพัฒนาเป็นหยังคือจังได้สามตัวตรงๆพ่อบังคับหนูน้อยซื้อ พ่อย้ำแล้วย้ำอีก ให้หนูน้อยซื้อเลข หกหนึ่งเจ็ดสี่สี่ตัวนี้ให้วิ่นเอาให้วิ่นเอาอยู่ในนี้แล้วก็พ่อจับคู่มาให้นำเจ็ดหนึ่งสี่ พ่อย้ำหนูน้อยว่าให้หนูน้อยซื้อให้ได้ พ่อย้ำหลายรอบหนูน้อยก็เลยไปซื้อได้ห้าบาทท่านผู้ชมได้สามตัวตรงๆหนูน้อยหมุนหกกลับดิท่านผู้ชม ได้สามตัวตรงๆ ได้ห้าบาท เป็นยังบุญอยู่ท่านผู้ชมคันแม่นพ่อบ่ย้ำหนูน้อยก็บ่เอาเด้ท่านผู้ชมบ่ได้มักเจ็ดแหม นี่ล่ะท่านผู้ชมเป็นจังซี่ล่ะพ่อให้แนวทาง ลาวพัฒนาหนูน้อยมาเป็นปีคันแม่นหนูน้อยเชื่อความพ่อ หนูน้อยก็สิ รวยแล้วล่ะท่านผู้ชมแต่ว่าหนูน้อยก็บ่มีทุนซื้อหลายปานนั้นหนูน้อยซื้อเลขบ่หลายท่านผู้ชม สิบบาทห้าบาทนี่ก็หลายแล้วเนาะถ้ามันบ่ออกมาบ่ถูกมาจั่งซี้เฮาสิกินหยังแม่นบ่ล่ะท่านผู้ชม หนูน้อยไปได้ส่ำนั้น ได้นำพ่อเรื่อยๆอยู่ท่านผู้ชมหนูน้อยก็ยังเคยบอกอยู่ว่าเลขพ่อหลุด มันก็หลุดบ่โดนมันก็กลับเข้ามามันก็ได้เรื่อยๆหากท่านใดมีทุนก็ตามพ่อได้เด้ท่านผู้ชม หนูน้อยขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้ออยู่ในกลุ่มไลน์ได้กันหลายคนหลายท่านหนูน้อยก็ยังบอกอยู่ท่านผู้ชมแนวทางลาวพัฒนาพ่อช่างไฟ ให้เข้ากลุ่มหนูน้อยบ่ได้ว่างทางช่องพ่อนำเบิ่งหนูน้อยทุกคลิปเด้ท่านผู้ชมถ้าหนูน้อยเอาเลขพ่อมาออกพ่อบ่ให้เลขมาเราสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าพ่อบอกว่าบ่ให้ลงบ่ให้ลงทางกลุ่มพ่อสิมาคอมเมนต์บอกดอก หรือว่า พ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นอยากได้ก็ให้เพิ่นเข้ากลุ่มไลน์นำแอดมินหนูน้อยหนูน้อยขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะเด้อที่บ่ถิ่มบ่ปาหนูน้อยเอาท่านผู้ชมคลิปหน้าเฮาจังคุยกันเรื่องลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้มาลุย ฮานอยก่อนท่านผู้ชมมาเบิ่งแนวทางฮานอยไปก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะคะ แล้วก็ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์เนาะค่ะเนาะแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะคะ แอดไลน์บ่แม่นกลุ่มพอสังไฟเด้อท่านผู้ชมเป็นกลุ่มไลน์หนูน้อยนะคะพอสังไฟบ่ได้อยู่ในกลุ่มดิพ่อไม่เข้าในกลุ่มนะคะ พ่อสิเป็นคนป้อนแนวทางให้หนูน้อยหนูน้อยสิเอามาลงทางกลุ่มไลน์เป็นห้องหวยรวมนะคะมีวางทุกแนวทาง หลายอาจารย์หลายสำนักท่านผู้ชม เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็ยังบอกทุกคลิปอยู่ท่านผู้ชมว่าเข้ากลุ่มฟรีเข้ากลุ่มฟรีก็ยังบ่เข้า บ่เข้ากับบ่เข้านะคะเนาะเพราะว่าพอ บ่ได้บอกทาง ทางช่อง YouTube ท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกทับสี่หกสิบแปดนะคะ นอยมัดรวมวันนี้เลขเด่นจับวิน เด่นจับวิน แปดเก้าสี่ ห้า หนึ่ง สองนะคะเลขเด่นจับวิน เด่น เด่นแปดกับเก้า วิ่งรูดฟันเจาะ วิ่งรูดฟันเจาะ แปดเด้อท่านผู้ชม สิบห้าคู่วินนะคะมีแปดเก้า แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง แม่นบ่ท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชม หนูหน่อยว่าหนูหน่อยเขียน เขียนไกลไปได้ท่านผู้ชมแปดเก้าแปดสี่แปดห้า แปดห้าอยู่พี่เด้อค่ะเด้อแปดเก้าแปดสี่แปดห้า แปดหนึ่งแปดสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสอง เขียนลงเด้อท่านผู้ชมน้องหน่อยเขียนผิด สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสองและหนึ่งสองนะคะ ท่านผู้ชมหนูน้อยมีแนวทางรัฐบาลไทย หวยซองไหมท่านผู้ชม หวยซอง ซองละห้าร้อยท่านผู้ชม เพิ่นซื้อมา เป็นรัฐบาลไทยเด้ท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมเบิ่งฮานอยก่อนเดี๋ยวหนูน้อยสิเอามาให้เบิ่ง แม่เพิ่นซื้อมาแหมท่านผู้ชมงวดที่แล้วเพิ่นว่าเข้าหนูน้อยบ่ได้รู้รายละเอียดปานใดเด้อค่ะเด้อแม่เพิ่นซื้อมาเอาบ่ท่านผู้ชม อันนี้เพิ่นว่าบ่ให้เอาออกทางช่อง YouTube หนูน้อยสิลักเอาออกในคลิปฮานอยหนูน้อยสิส่งเข้าในกลุ่มเด้อค่ะเด้อ เป็นหวยซองท่านผู้ชมซื้อมาซองแบบนี้ ซองแบบนี้ท่านผู้ชม เพิ่นว่าบ่ให้เอาออกทางช่อง YouTube มันสิดัง งวดที่แล้วเขาได้ท่านผู้ชม ได้มาแล้วนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวหนูน้อยเปิดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ มันเป็นหวยซอง แกะใหม่ๆอย่างนี้ท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวหนูน้อยสิลักเอาออกทางช่อง YouTube เบิ่งกันนะ ผู้เพิ่นให้มา เพิ่น เพิ่นว่าห้ามเอามาออกทางช่อง YouTube มันสิดัง งวดที่แล้วเขาถือท่านผู้ชมงวดก่อนหนูน้อย บ่รู้แม่เพิ่นได้มาถามรายละเอียดก็บ่ค่อยเข้าใจปานใดเด้อค่ะเด้อ แม่เพิ่นคนบ่ค่อยปากค่อยเว้าท่านผู้ชม ไปจังใดบุเมื่อวานนี่จังใดจังใดไป ไปซื้อหวยซองเขามาวันนี้แหมท่านผู้ชม เด่น แปดกับเก้าวิ่งรูดหนูน้อยฟันเจาะ แปดนะคะ เลขเด่นสิกลับเข้ามาบ่ท่านผู้ชม หกคู่เด่นเน้นเจาะ แปดเก้า แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดสอง เมื่อวานนี้หลุดเล่า พัฒนาแปดบอมาท่านผู้ชม เมื่อนี้ รูดห้าน้อยแปดเลยเด้อท่านผู้ชม วิ่งแปดรูดแปด สุดซอย แปดสองเก้าสองนะคะ สองคู่วัดใจ แปดสองเก้าสอง เด่นประจำวัน เด่นประจำวันวันนี้นะคะชน ชนแปดท่านผู้ชม ชนแปดชนหนึ่ง ชนสองนะคะ เมื่อวานนี้เด่นประจำวันกับกอดข้อกันมาบ่แมนบ่ท่านผู้ชมแปดหนึ่งแปดสอง หนึ่งสองระวังกอดข้อกันมาเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ก็ กอดข้อกันมาบ่แมนติท่านผู้ชมเด่นประจำวันห้าหกเก้า บ่ท่านผู้ชมบ่กอดข้อกันมา มาเจ็ดห้า บ่กอดข้อกันมาท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวม มื้อนี้เน้นกาชาดเด้อท่านผู้ชมสามรอบหนูน้อยอยากให้พ่อแม่พี่น้องหยุดเบิ่งก่อนถ้า แนวทางเลขกลับมาแล้ว คุณพ่อคุณแม่ค่อยลงทุนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าทางเลขหนูน้อยสิเป็นจังสั้นท่านผู้ชม เพราะว่าทางเลขหนูน้อยสิเป็นจังสั้นท่านผู้ชมต่อมาชุดสามตัว สามตัวยี่สิบคู่นะคะท่านใดที่ ชื่นชอบมักแท่งชุดสามตัวเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจออ่ะท่านผู้ชมต่อมาหนูน้อยสิ สิเอาหวยซองลักเปิดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เลขฮานอยได้เบิ่งหนูน้อยสิเอาขึ้น คลิปนี้คลิปเดียวท่านผู้ชมหลังจากนั้นหนูน้อยสิ เอาเข้าในกลุ่มเด้อค่ะเด้อถ้ามันถึกอีกท่านผู้ชม หนูน้อยมีเบอร์โทรกันแล้วหนูน้อยสิโทรมาเอาน้ำเพิ่นท่านผู้ชมซอง ซองละห้าร้อยท่านผู้ชม ถ้ามันถึกมันก็คุ้มอยู่ท่านผู้ชมเลขบ่หลาย พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นหวยซองแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเป็นซองแบบนี้ ซองละห้าร้อยแม่เพิ่นไปจังใดบุท่านผู้ชมบัด ไปได้เลขหวยซองมาแม่ท่านผู้ชมแม่เพิ่นบอกว่าอย่าเอาลงช่องหนูหน่อยลักเอาลงเลยท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เขาว่าเขาบ่รู้ท่านผู้ชมแต่ว่า งวดก่อนนั้นเขาเจ้าได้ เลขบ่หลายท่านผู้ชม เลขเด่นเลขวิ่ง เจ็ดท่านผู้ชม วิ่งเจ็ด มีสี่คู่สี่หางท่านผู้ชมอันนี้เป็นรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เจ็ดสี่เจ็ดแปดท่านผู้ชมบนล่างไปนำเด้อค่ะเด้อเป็น หวยซองท่านผู้ชมเพิ่นซื้อมาซองละห้าร้อยถ้ามันเข้า งวดหน้าหนูน้อยสิโทร มาเอาท่านผู้ชม โทรมาให้แม่ไป ไปซื้อน้ำเพิ่นเพราะว่า หนูน้อยสิได้กลับกรุงเทพแล้วท่านผู้ชมสิ้นเดือนนี่ เพิ่นอยู่ เลาะๆนี่ล่ะท่านผู้ชม อำเภอไชยวานให้แม่เพิ่นไปเอาท่านผู้ชมแล้วก็ส่งซอง ไปให้หนูน้อยกรุงเทพ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นหวยซองเด้อท่านผู้ชม ได้แล้วก็ อักเอาโลดท่านผู้ชมบ่ต้องบอกไผดอกท่านใดที่เพิ่นเข้ามาเห็นท่านเพิ่นมีโชคมีดวงเพิ่นก็สิได้เองเด้อท่านผู้ชมถ้าเฮาแชร์ออกไปบางเทื่อ บางเทื่อเลขมันดังเนาะท่านผู้ชมมันสิบ่ออก ซองเป็นจังซี่ท่านผู้ชม ซองเป็นจังซี่ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดแปดบนล่างไปกลับด้วยนะคะบ่ท่านได้รู้ทางเลขว่ามันไปบนไปล่างท่านผู้ชม หวดก่อนเขาเจ้าได้ เขาเจ้าได้คักท่านผู้ชมบ่รู้ว่าได้คักส่ำใดแม่เพิ่นบ่ได้สอมา เอาสำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ